อาจารย์ โอ้วันนี้กลับมาเป็นชาวสวนเหมือนเดิมแล้วเนอะหลังจากได้ใช้ชีวิต slow life ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับ
ตอนนี้กลับมาเป็นชาวสวน แล้วไทยของวันที่หนึ่งเมษายนหกแปดมันใกล้จะถึงวันแล้วนะ
นี่นี่จ้ะนี่นี่
โอ้อาจารย์อาจารย์เตรียมไปเรียบร้อยแล้วเหรอ
ถูกต้องมาดูเลย
อ่าท่านท่านไหนเห็นคลิปนี้นะคะ พิมพ์ใต้คลิปว่าอาจารย์
เอ้ยได้เลย
ให้ก่อน นะคะ พิมพ์ว่าให้จริง หรือพิมพ์ว่าให้ก่อนใต้คลิปนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้อาจารย์สิงห์ด้วยท่านไหนพิมพ์ ก็คือท่านที่จะ
โชคดี
ถูกไทยวันที่หนึ่งเมษายน
ถูกต้องครับผมใช่ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ ขณะนี้อาจารย์สิงห์ก็กลับมาเป็นชาวสวนเหมือนเดิมหลังจากได้ใช้ชีวิต slow life แล้วก็เอออย่าลืม
อืม
แชร์คลิปนี้ไว้หน้าเฟซด้วย
ถูกต้องครับ
การลืมนะ เอฟ ซี และอย่างหนึ่งถ้าเกิดถูกขึ้นมาจะได้หาอาจารย์สิงห์เจอ
ใช่ครับ ถูกแล้ว
อาจารย์สิงห์ของแท้ไม่ทักหาใคร ไม่เชิญชวนเล่นเกมแจกวันเกิด ไม่มีการปักข้อความตามคอมเมนต์ต่างๆ คลิปต่างๆ ไลฟ์สดต่างๆ ที่ให้รับชมย้อนหลังต่อให้เป็นรูปเป็นชื่อโปรไฟล์อาจารย์สิงห์ก็อย่าคลิกเด็ดขาดนะคะ
อย่าคลิกนะครับ
อ่า ไทยเราก็ปล่อยเมนูเต็มออกมาแล้วจะเจอจุดธูปกันอีกทีวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมแล้วก็วันที่หนึ่งเมษายนมีจุดธูป
อย่าลืม ถูกต้องครับผม
สองตัว
สองตัวเพิ่ม
เจอการไลฟ์สดด้วยนะคะเพื่อสรุปไทยรอบสุดท้ายค่ะ
ครับผม
เย้